หน้าแล้งจังซี่ ปลูกต้นไม้จังใดจังซี่รอดเนาะ เฮาก็ขุดหลุมประมาณลึกประมาณ 30 เซน เพราะว่าสิปลูกพริกค่ะ เอาต้นพริกมาแล้วนะคะ ต้นพริกกะเป็นพริกเครือกะบ่สมบูรณ์ปานใดดอก แต่เอามาปลูกแล้วมันก็สิบำรุงดีๆ มันก็สิงามขึ้นเองนะคะ เฮากะขุดหลุมแล้วก็รองด้วยปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักแล้วก็คนๆๆๆ คลุกๆๆ ให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัด ที่สำคัญนี่นะคะ ถุงดำที่เฮาซื้อมานะคะ เฮาตัดครึ่งเลยค่ะ เพราะว่าเฮาดึงออกหมดมีโอกาสแตกนะคะ หน้าแล้งนี่มันก็สิยากนะคะ ย่านมันตาย ก็เลยสิเฮ็ดจังซี่ ประสบผลสำเร็จมาแล้วหลายต้นนะคะ เฮาขุดหลุมสิปลูกพริกนะคะ ก็ 30 คูณ 30 เซนก็ได้นะคะ บ่ต้องขุดหลุมใหญ่ก็ได้ แล้วก็เอาไอ้ปุ๋ยคอกคลุกข้างล่างดินเข้ากัน แล้วก็เอาดินลงจักหน่อยนะคะ เพราะว่าปลูกใหม่ย่านรากมันไปสัมผัสปุ๋ยแหละ ย่านมันตายนะคะ ให้มันฟื้นตัวดีแล้ว รากมันสิแทงทะลุลงไปทางล่าง แล้วมันสิบ่มีปัญหาค่ะ เฮากะ เสร็จแล้วเฮาก็ตั้งลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กลบดินเลยค่ะ กลบดินลงเลยนะคะ รอบๆ เลยนะคะ เพราะว่าเฮาใส่ถุงไว้จังซี่กับประโยชน์มันคือป้องกันดินแตกนะคะ เอาปุ๋ยคอกมาโรยรอบๆ ข้างนอก ไอ้ตรงข้างๆ อีกก็ได้นะคะ บ่ต้องใส่หลาย รอบๆ นะคะ แล้วก็เอาฟางมาคลุมนะคะ คลุมแล้วก็รดน้ำค่ะ รับรองว่างามแน่นะคะ อันนี้เห็นบ่ ฮากมันอยากลอย เฮาก็เอาดินเอาไปใส่นะคะ เฮาซื้อมาใหม่ พอดีมันต้นมันบ่ค่อยงามเท่าใด เฮาก็เอามาปลูกใหม่ เอามาบำรุง เดี๋ยวมันก็งามเองค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เอาฟางมาคลุมก็เรียบร้อยนะคะ ค่ะ นี่ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็เอาฟางคลุมแล้วก็มัดนะคะ มัด เอาไม้ยึดมัดกันมันโยกนะคะ ถ้าใครไม่มีฟางก็ไม่ต้องคลุมก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็ทำเป็นร่องรอบๆ ไว้ เพราะว่าหน้านี้หน้าแล้งนะคะ รดน้ำมันจะได้ชุ่มตรงนี้นะคะ มันจะได้ไม่แห้งนะคะ ดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็คลุมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ฟากโน้นนะคะ ฟากโน้นอีกสองต้น ลองทำดูนะคะ ลองทำดูได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อค่ะ แค่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ